เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แกงอ่อมอีสานผสมเหนือนะคะ เมนูเช้านี้ค่ะ
ไม่ใช่กลัวไหม
แกงอ่อมลูกผสมค่ะ ใส่ข้าวคั่วไปด้วยนะคะ ทุกคน
จะได้หอม
ใส่ข้าวคั่วจะได้หอมๆนะคะ สูตรอีสานเราต้องไม่ลืมข้าวคั่วนะคะ
หอมขึ้นมา
ดีค่ะ เมนูเช้านี้เราจะทำแกงอ่อมอีกแล้วทุกคน แกงอ่อมมันก็เป็นวิถีบ้านๆนะคะ เราก็ทำให้ดูทุกวันอย่างนี้นะคะ อันนี้คือ เครื่องแกงเรานะคะ ก็จะมีพริก หอมแดง ตะไคร้กระเทียมนะคะ นี่นะคะ แล้วเล็กๆนี่เป็นลูกโดดนะคะ ส่วนผักส่วนเนื้อสัตว์แล้วก็ใส่นี่นะคะ เนื้อสัตว์แล้วก็ใส่เนื้อหมู แต่เราใส่น้อยนะคะ เราจะไม่เน้นเนื้อหมู เพราะว่าเน้นกินผักนะคะ ส่วนใหญ่ที่บ้านเราจะกินแบบนี้นะคะ ผักมีอะไรบ้าง เป็นผักรวมเหมือนเดิมนะคะ บวบเลยนะคะ บวบอันนี้คือยืนพื้นเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผักกาดขาวผักกาดขาวแบบอีสานนะคะ เป็นผักต้นเล็กๆนะคะ ใบหงิกๆนะคะ แล้วก็เป็นต้นหอมนะคะฟักทองนะคะ นี่นะคะฟักทอง ก็เน้นผักที่สวนนั่นแหละนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ นี่ก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็น ใบ แมงลักนะคะ ใบแมงลักนี่ต้องใส่นะ แกงอ่อมเรานะต้องมีใบแมงลักนะคะ ทุกคนเนาะ ตำเครื่องแกงก่อนนะคะ เราจะเน้นใส่ตะไคร้เยอะๆนะคะ เยอะๆใส่เยอะๆเข้าไว้นะคะ มันจะหอมนะคะทุกคน ใส่เกลือชมพูหน่อยนึงนะคะ เอา พริกนะคะมาผัดกับน้ำมันหมูก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะ เราจะผัดให้หอมนะคะ แห้งแล้วนะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ แกงอ่อมบ้านเราต้องใส่น้ำปลาร้านะคะทุกคน ไม่งั้นไม่อร่อย เกลือนิดนึงนะคะ
นี่นะคะ จะตักแกงให้
ชาติ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้แกงอ่อมอีสานผสม อีสานผสมเหนือนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหม่ำๆกันเลยนะคะ เมนูเช้านี้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวไหม
แกงอ่อมลูกผสมค่ะ ใส่ทุกผักเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะทำแบบกึ่งๆชาวเหนือนะคะ ใส่มะเขือเทศไปมันจะเปรี้ยวๆนะคะ อร่อย อีกสักหน่อยนึงก็จะยกลงเสิร์ฟเลยนะคะ